สวัสดีครับผมทันนี่
ไม่ต้องซีเรียสอย่างเดียวจะแพ้หรือชนะ
TOPONY นะครับผม ใช่ ก็สวัสดีนะครับผมทันนี่ TOPONY นะครับผมก็ มาอยู่เกม HON เหมือนเดิมครับผม โอ้โหดูดิแล้วมันมีเพื่อนถามว่าเกมปิดวันไหนผมบอกอีก 3-4 วันดูผมบอกว่าเคเศร้าฮ่าฮ่า จบแล้วโอ้โห โหจบแล้วท่านผู้ชม Turn up up turn up เจอะอะเอะเอะเอะ ก็ตัวนี้เป็นลืมบอกชื่อตัวนี้มีชื่อว่าตัวอะไรวะเนี่ย Keeper of Forest นะครับผมซึ่งเป็นตาแรกของชีวิตนะเว้ยไอเชี่ยแบบเล่นไม่เป็นอันนี้น่าจะเรียกต้นไม้ใช่ปะ อันนี้คีปรอได้ปะไม่ได้ดิ นี่เรียกต้นไม้มาลูกน้องกระโปก มาดิ เหี้ย Shadow Blade วะนี่ เชื่อบอกว่าหนึ่ง หายไปไหนหนึ่งตัววะ อีกตัวนึงโซนว่ะ2 บวก ตีแม่งว่ะ ตีแม่งว่ะ กูเติมหาแม่งละ ตามหาแม่งละ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ฟื้นฟูตาเลือดเหรออันนี้ เอา
The Bloodstone is yours.
Don't run from me!
ขอโทษเพื่อน ใจเย็นใจเย็น
พี่รีบไปหน่อยวะ
โอ้โห อะไรเนี่ย เติม เติม เฮ้ยไอ้นั่นได้2ตัวแล้วท่านผู้ชม
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เออสู้ดิสู้ดิ โอ้ยเอ้ยมันจะติด โอ้โหเพื่อน กลัวมันไม่ได้ skill หนึ่งมันคืออะไรวะ
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
อะไรอยู่วะงงไว้
Out of my way, whippersnapper. Been there, done that.
เว้ยหมดการชีวิตกู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายตัวหายตัวหายตัว ไอ้เชี่ยเอ้ยต้นไม้ตัวน้อยไอ้สัตว์
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
กูเล่นไม่เป็นเฉยไอ้เหี้ย มาละแม่งไม่สู้ได้เหี้ยสู้กับแพ้ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเดินติดต้นไม้ตัวน้อยไอ้เหี้ยแล้วออกไงแล้วยังไงก็ไม่รู้ด้วยนะไอ้สัตว์ อันนี้คืออะไร skill อะไร อ๋อทำให้กูหายตัว เฮ้ยต้นไม้ตัวน้อยน่ารำคาญว่ะไอ้สัตว์ มันเหี้ยอะไรมากปะ ทำให้หายตัวเหรอ
ศัตรูหายไป
โอ้รำคาญชิบหายไอ้เหี้ย
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เว้ยเพื่อนมึงใจเย็นๆนะไอ้เหี้ยตัวน้อยไอ้เหี้ย คนเขาเล่นกันยังไงให้ไม่ให้รำคาญวะไอ้สัตว์
Out of my way, whippersnapper. That's all right.
ไม่เอาไม่เอาสู้สู้ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้แพ้แพ้แพ้แน่
Are coming. That's all right. I keep the
โอ้ยตัวเดียวตี้โอ้ยเหี้ย เดินรำคาญมาไอ้สัตว์
Really don't.
โอ้ชิบหายแล้วกู กูจะไปช่วยยังไงได้วะ
Out of my way, whippersnapper.
รอของแป๊บนึงใจเย็นรอของแป๊บนึงอติคือจับขาใช่ไหมโอเค
Been there, done that. That's all right.
Hey, princess, go to another castle.
ศัตรูหายไป
My journey
อันนี้ดีกว่าวะ
Out of my way, whippersnapper.
ศัตรูหายไป
That's all right.
ยิงถ้ากูกับวิสเล
Huh.
เอ้ยจบกัน
ระวังไว้นะมึง
Treat the
ไปแล้ว อยู่ในพี่อะไรล่ะ
kind. The dunes are coming.
175เองเว้ยได้รองเท้าแล้วเว้ย เติบเติบเติบโอเค
Out of my way, whippersnapper.
มาลองมาดีพวกลูกพ่อ
All I can promise is pain.
ศัตรูหายไป
Been there.
ปีนเข้ามันเลยสู
โอ้ ช้าโพด
อายวะสู้
เว ย
ดับแนวกันเบิดเลย
โอ้เหี้ยวิสเลก็จะตายเหี้ยอะไรก็จะตายสัตว์เอ้ยเซ็งยิบหายเลยสัตว์
I think it is time for a
You faced a paragon and paid with your life.
The dunes are coming.
โอ้
Been there, done.
ไม่กล้าออกไปไหนเลยเหี้ย
Out of my way, whippersnapper.
เฮ้ยมึงยอมไรมึงยอมไรมึงยอมทำไม
My journey is set.
มันตายเยอะผมแล้วดี กว่า
Treat the dunes
ตอนนี้แย่แล้วแหละพูดได้เดียวว่าคำพูดได้อย่างเดียวว่าแย่แล้วแหละ
Been there.
เฮ้ยวิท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 ไม่ไปวิทไม่ไปวิท โอเควิทอยู่กูวิท
I think it is time
ศัตรูหายไป
for a siesta.
มาฆ่าตัวนี้ก่อนไอ้เหี้ยลูกน้องกูสั่งให้มึงมาฆ่าลูก
Like
ไอ้ควายเอ้ย
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
มันจะดีกว่านี้เว้ยถ้าแบบมันโดนสั่งมาให้แบบเดินอยู่ข้างหลังอะท่านผู้ชม
Coming.
นะ
I've always liked hiding in the thicket.
โอ้โหเชี่ย โอ้โหไปแล้ว เดินตรงนี้ดีหนู
โอ้แม่เจ้า
Dunes of Nuad.
ไอ้กาก
That's all right. Been there.
ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน
That's all right. Come, give us a hug. Out of my way.
โอ้ยเอาก็เอาไม่ได้สัตว์
Been there.
เอาไม่ได้เพื่อน
หายไป
ระวังไว้นะมึง
โอ้ย
That's all right.
Been there, done that.
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
จับไปแล้วจับไปแล้วกูจับไปแล้วกูจับไปแล้ว โอ
หอคอยซุ่มมัน้
ย
บ่เหลือแล้ว โอ้ยมันแม่นบ่ตายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
ดูมันเล่นกันตีถ้ามันตันโดนนะ โอ้ยกูเพื่อนด่ากูซะมากไอ้เหี้ย เฮ้ย สวยเพื่อน กูจะตั้งใจเล่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เว้ย
Whippersnapper.
เอาเบอร์เซิร์ฟก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็งชิบหายเลยไอ้เหี้ย
Get up, buddy. That's all right.
อะไรกับหมารู้สัตว์ หมดลืมเลยแม่ง
My way.
ตัวกูแม่งฟาร์มเร็วกูฟาร์มดีกว่าไอ้เหี้ย
The dunes are coming. Treat the dunes
โอ้ไม่น่าเกิดว่ะเหี้ยตายเนี่ย
and they'll
เพราะทีมก็ 22-7 ไอสัตว์ลืมดู
ศัตรูหายไป
Out of my way, whippersnapper. The dunes are coming. Out of my way, whippersnapper.
โอ้ ย
That's all right.
โอ้โหดูฝั่งนั้นมันฆ่ากันได้หอดชิบหายเลยสัตว์กูไปแจกมันซะด้วยแจกมันซะด้วยอะตัวแรกอะ
Journey is set.
เอาจริงว่าเอาไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยถอยดีกว่า
Paragon and aid your life.
คือผมกดตัวละครแล้วเว้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ยังจะมาอีก
I really don't like when people tell me
อย่าไปเลยดีกว่าเพื่อนจริง
do.
ค่อยๆเล่นไปแบบนี้นี่แหละ
My way, whippersnapper.
ไม่ไปหรอกถ้าเราแพ้
หอคอยซุ่มมัน
Coming.
บ่เหลือแล้ว
I can promise.
โอ้ยคีบตัวเดียวยังกูไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
Lots of it.
ลูกน้องมาหน่อยไอ้เหี้ยลูกน้องกูแข็งแกร่งหน่อยดูวะ
Out of my way, whippersnapper. My journey is set. That's all right.
โอ้ย เหี้ยไม่ต่อแค่นี้กูจะตายสัตว์
The dunes are coming. Treat the dunes.
โอ้
ตายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
05แล้วกูปอมบนก็แตกแล้วนี่หว่า
And keep the dunes of Nua safe.
เซ็งเลยแม่งเจออย่างเงี้ย เซ็งตัวกูเองนี่แหละเล่นก็ไม่เป็นไอ้เหี้ย
Another gem to the warrior's crown.
นานนานนาน
Out of my way, whippersnapper.
มึงยังบ่ เศร้าตีนะ
ไปเก่งแม่ง
Been there, done that.
ตานี้แม่งกูท้อหัวใจว่ะ โอ้ยโดนอีกแล้วเพื่อนกู ตู้มันไม่ได้หรอก เดี๋ยวจานติดลงกันนะไอ้เหี้ย
Been there.
ติไม่มีด้วยสัตว์
Out of my way, whippersnapper.
เออ โอ้ย
นาน
เดินแล้วเดินอีก
นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
อยู่เลนก็ฆ่าใครไม่ได้จะไปฆ่าเขาก็เสือกเขาก็ฆ่าได้อีกเหี้ยชีวิตกู
Nobody rushes me.
โอ้โหจบแล้วไอสัตว์เอ้ย
ขอกำลังเสริมหน่อย
06
นานนานนานคอยซุ่มมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เซ็งจริง ตัวอื่นแบบถ้าตัวอื่นที่เล่นไม่ที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นผมยังพอฆ่าได้ไหมอันนี้แบบฆ่าไม่ได้เลย แล้ว ไม่มีใครมาหากูด้วยนะ
Time for a siesta.
ดูหน้าตากูไอ้เหี้ย อับปีหายกูไม่อยากออกไปไหนแล้วออกไปไหนกูก็ตายออกไปไหนกูก็ตาย เออมึงมาหากูหน่อยดิเพื่อนให้กูได้ชื่นใจหน่อย
Journey is set.
กูไม่อยากออกไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
I keep the dunes of Newerth.
เว้ยแล้วเพื่อนก็ด่ากูอีกไอ้สัตว์เอ้ยกูแม่งเล่นท้อว่ะ แม่ง
Go get 'em, buddy.
พากูท้อชิบหาย
This is gonna be a lot of fun. Out of my way, whippersnapper. My journey is set. I've always liked hiding
รอเว้ย
trees.
How do you like me now?
Come.
Don't run from me!
Lot of
Hey, princess, go to another castle.
โอ้ยเอ้ ย เซ็งชิบหายเลยโว้ยกูตายท้อไอ้เหี้ย
บินเผามันเลยสู
ด่ากูเต็มที่เลยตายแล้วกูขอยอมโดนด่าว่ะกูพูดเลยเล่นไม่ได้เลย กลางก็ไม่มาหาผมเลยไอ้เหี้ย แม่งไม่มาเลยนะเว้ย ปล่อยกูตายแบบนี้แหละไอ้สัตว์แต่กูเกิดได้แล้วกัน
Really don't like
นะ กู
people tell me what
กี้กูขอโทษด้วยเมื่อกี้ที่กูฆ่ามันไม่ได้ ทำไมกูใส่ skill ไม่โดนมันจะหยุดนิ่งทำเหี้ยอะไรวะตอนกูใส่ skill อะ
Journey is set.
เซ็งยิบหายเลยโอ้โหวานน้อย
Been there, done that.
ตังค์มันจะไม่มีแดกให้กูวาน
All I can promise.
ผมรู้นะให้ใครหวานอะก็น่าจะผมแล้วแหละ
That's all right.
Give us a hug.
งงด้วยงง skill ด้วยกลับดีกว่าไอ้เหี้ย
My journey is set.
อยู่ไปก็เลยค่ะ
Been there.
มากูได้ berserk แล้วให้กูได้ berserk ก่อน
The dunes are
เอออยู่กันเป็นกลุ่มอย่างนี้ดีวะ
I think it is time for a siesta. Out of my way, whippersnapper. My journey is set. That's
โอ้ยเฮ้ย
ปีนเข้ามันเลยสูตายแอดแรกสองเลย
โอ้ย เข้ากันไม่บอกเลยเฮียกูท้อว่ะ ใจะเย็นดิเฮ้ยเอ้ยโอ้ ก็พวกมีเมื่อกี้มึงเข้าไปบวกกันนะ กูไม่อยากพูดละพูดตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนเราผิดอะ อย่าเพิ่งท้อดิวะเฮีย บอกตัวกูเอง
Are coming.
เฮ้ยท้อชิบหายเลยสัตว์
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
Out of my way,
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
How do you like me now?
เขาอยู่ไอ้นางโง่ไม่มีใครเข้ากูไอ้เหี้ย
All I can promise is pain, and lots of it. Been there, done that.
นาน
ว่ากูเว้ย
นานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เฮ้ยไม่หล่นไอ้สัตว์เหี้ยอะไร
Out of my way, whippersnapper.
ถ้าเขาเดินติดต้นไม้กูจะนั้นเว้ย
Are coming.
โอ้โห กูก็กลัว
ระวังมันนะมึง
All I can promise
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เออ เชี่ย
The dunes are coming.
บวกดิบวกดิ
Been there,
เอาชาโดว์
เฮ้ยใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นดี
How do you like me now?
ซ้ำมึงนั่นบ่โอ้ยมันแม่นบ่บักกูขี่เอ้ยโอ้ยตายแอดแรกสองเลย
The juice is loose. Been there. Out of my way. Is my name Double D's.
เออ
แม่งเนี่ยมุนเอเล่ตายดับแนวเบิดเลย
ต้นไม้มึงออกรองเท้ากด
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อเงาะ
Out of my way,
เอาตังค์เยอะก่อนไอสัตว์
The dunes are coming.
ผมต้องออกอะไรดีวะ
Out of my way, whippersnapper. My journey.
แต่มันจะมามีอันนี้ทำไมวะไอ้เหี้ยทำน่าจะมีรองเท้ากดให้กู
All right.
ค่อยไปไอสัตว์ไม่มีตังค์คอนตันไหม
ระวัง
ระดับ34ผมว่าน่าจะโอเคกว่าวะสับ34ก่อน
My journey is set. The dunes are coming. I really don't like when people tell me what to do.
ผมว่าอย่าเพิ่งเสกต้นไม้ดีกว่าวะ
That's all right. The dunes
เดโซลาโซล่ะนั่นเคยเห็นไหม
Been there, done that. That's all right.
เฮ้ย
Acupuncture.
ตายกู
Is set.
ตาย ตาย
That's all right.
อยู่ไม่ได้ครับตาย
Out of my way, whippersnapper. My journey is set.
ตาย อยู่แล้วกับตาย โอ้ยเฮ้ยไปไปหนีไป
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อเงาะ
The dunes are coming.
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
ทำใจวะเฮียเล่นตัวที่ไม่เป็นนะ
Regeneration.
ทำอย่างเดียวครับทำใจ ต้องได้นะต้องได้นะเออ
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดังบักกูขี่เอ้ย
ไม่ have a brush.
Coming. Been there, done that.
รู้ดีชิบหายฮะ
The dunes are coming.
ฝั่งมันอะชอบกด
I think it is time for a siesta.
มี
My journey is set.
ใกล้ต้นไม้ครับใกล้ต้นไม้ใบหญ้าครับ
That's all right. The dunes are coming.
ตายวอล์กไปดูเลย
That's all right. My journey is set. Out of my way, whippersnapper.
ไม่มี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 
The dunes are coming. That's all right.
Scintillating
โอ้ เอาทำไมหายกันเร็วจังวะ
Hey, lots of it.
เฮ้ยแต่ โอ้
Bathed in blood.
ตายวะสัว
จะไปเอาเขาตัดอันนี้กันหมดเลย
ดับแนวกันเบิดเลยมุนเอเล่ตายดับแนวเบิดเลย
เออตัวผมมันต้องมีของด้วยดิ เฮ้ยผมว่าผมแย่แล้วนี่มันแก้แย่กว่าผมดีกว่ามันแก้วะสั้น มันมีสามตัวนี้แบกเว้ยขอโทษจริงๆ เกมจะปิดแล้วอ่ะกูอยากเล่นหลายๆตัวทุกตัวเพื่อนขอโทษ
นาน นานหอคอยซุ่มมันยังบ่เศร้าตีนะ
เดี๋ยวพวกมึงเล่นตามใหม่นะพวกมึงไปเจอทีมดีๆกว่านี้อย่าเจอกูเลย เฮ้ยผม assist ยัง6นะเว้ย เฮ้ยมึงจะยอมแพ้ทำไมวะ
I always like hiding in the thicket.
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
เฮ้ ยยังไม่ได้สัตว์
The dunes are coming. Come, give us a hug.
ตีตีโอ้
I say!
เฮ้ยเซ็งเลย เซ็งเลยท่านผู้ชม โอ้ยเย้ลิงฆ่าได้แล้วตอนแรกสกอร์มันไม่ดีกว่ากู ตอนนี้มันดีกว่ากูแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยกูแม่งเป็นตัวถ่วงทีมยิงขยะสว่างจริงๆกู พยายามเอาแล้วเพื่อนกูพยายามเอาแล้ว อันติอะไรกูใช้หมดทุกอย่างเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าว่ากูเด้ออย่าว่ากูเด้ออย่าว่ากูเด้อ แม่งพวกมันเล่นกับความที่แบบเราเอาไม่เป็นเราตัวไม่เป็นมา
I really don't like when people tell me what
เฮ้ย แต่เราเลือกเองอะเราก็ต้องทำใจนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเลือกมาเองเราต้องรับให้ได้เว้ย
That's all right. Been there, done that.
Come, give us a hug.
กดผิดไอ้เหี้ยไปกด นี่ทำไมวะ
Nauseating savage.
My journey.
Doesn't seem like that hero likes you very much.
เดินติดต้นไม้ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
Treat you in kind.
ระวังไว้นะมึง My cake is not a lie.
โอ้
Killtacular! Should have done a barrel roll.
The dunes are coming. That's all right. Out of my way, whippersnapper.
How do you like me now?
โอ้โหเหี้ยตัวกูสู้เหี้ยอะไรได้วะเฮ้ยกูยอม
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุยแล้วมุนเอเล่ตายดับแนวเบิดเลย
ประกาศยอมแพ้แล้วเดินต่อแต่คุณสามารถออกห้องได้อย่างอิสระ โคตรโหด ใช่ต้นไม้กูอะโคตรโหด โอ้โหต้นไม้ขอโทษเพื่อน กูบอกกูเล่นตาแรก ท่านผู้ชมขอโทษทีมด้วยจริงๆอ่ะผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ผมพยายามจะเล่นตัวที่ผมไม่เคยเล่นนะผมขอโทษด้วยนะครับผมโอ้ยคนที่ไหนเนี่ย โอเคก็สำหรับKeeper the Forest นะครับผมตาแรกอะยับ ยับอะ โอ้โหเล่นไม่เป็นก็เลือกมาอ้าวเขาบอกเกมจะปิดแล้วครับผม บอกแล้วตอนแรกอะเพื่อนเราขอโทษ แต่จริงๆมันก็ทำคนหัวเสียได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าแบบ มันช่วยทีมไม่ได้เลยเล่นไม่เป็นเลย โอเคขออภัยทีมด้วยนะครับผมแล้วก็ คลิปวิดีโอนี้สำหรับThe Forest The Keeper อะไรนั่นแหละ Keeper the Forest โอเคก็ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอตัวอื่นดีกว่าไม่ใช่ตัวนี้พักยาวเลยครับผม